วันนี้นะคะเป็นวันที่สามกุมภาซึ่งเป็นวันตรงกับเป็นวันเทศกาลเซ็นสึบุนของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเทศกาลนี้นะคะเป็นเทศกาลปาถั่วเพื่อไล่ปีศาจค่ะปาในบ้านปาในทุกที่ที่คิดว่ามีปีศาจค่ะ คนญี่ปุ่นเขาเชื่ออย่างนั้นนะคะ และวันนี้นะคะเราก็มากินเอโฮมากิหรือว่าข้าวห่อสาหร่ายกันค่ะ วันนี้ป้าแป๋วกับสาโนซังก็เลยมาทำข้าวห่อสาหร่ายกันค่ะ คนญี่ปุ่นเขาถือว่าวันนี้กินข้าวห่อสาหร่ายแล้วร่างกายจะแข็งแรงและมีโชคลาภค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชคลาภร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ
はい、切り口どうですか？
สี
じゃん。あ
くちゃん
あ、あ
いただきます。
はい、どうぞ。あ、ミックスしたら
うん、うん、美味しい。
何の味が一番最初にする？
大葉の香りで、あと漬物
あ、大葉の香り。うん、漬物。
で、ちょっとなんか明太子。
うんうんうん。
ピリって酸っぱい甘い。かな。
わさび。
わさびかな。
うん。うん。ああ。いただきます。お。
全部？
うん。